สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างลูตันทาวน์พบอาร์เซนอลเตะกันที่สนามเคนิวเวิร์ธโรดเวลาตีสองครึ่งเกมนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เกรดบอลมันคนละเรื่องกันเลยนะครับลูตันทาวน์เจ้าบ้านก็ยังหาความแน่นอนไม่ได้นะเพราะห้าเกมหลังเนี่ยชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับส่วนในลีกเองก็ยังอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะไม่เหมือนกับอีกฝั่งนะทีมเยือนอาร์เซนอลเกมห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ชนะรวดมาในลีกตอนนี้ทะยานขึ้นจากฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังลงตัวมากๆนะครับทั้งเกมรุกและเกมรับมันก็ยังเหนือกว่ามากนะครับสำหรับทัพปืนโตเชื่อว่าไม่มีผ่อนแน่นอนนะครับเดินหน้าอย่างเดียวจัดต่อไปงานง่ายกว่านะครับเพราะแนวรุกเนี่ยกำลังคมเครื่องแรงแบบนี้เชียร์ทัพปืนใหญ่ยาวๆไปนะครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่อาร์เซนอลสอนบอลโชว์ต่อที่คู่ต่อมาครับยังอยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะระหว่างวูฟแฮมตันพบกับเบิร์นลี่นะครับเตะกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมเวลาตีสองครึ่งวูฟแฮมตันนะครับมองโดยผลงานภาพรวมที่เจอกับทางเบิร์นลี่เนี่ยอาจจะมีผลงานย่ำแย่นะผลงานล่าสุดของพวกเขานะครับผมก็แพ้ถึงสามจากสี่เกมหลังแต่ก็เป็นการแพ้เกมเยือนทั้งหมดนะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เลวนะโดยออกไปเสียท่าต่ออาร์เซนอลเพียงแค่หนึ่งประตูต่อสองนะและถ้ามองเกมนี้ในถิ่นก็ไม่แพ้ใครมาสี่นัดแล้วนะครับส่วนทางฝั่งเบิร์นลี่ก็โชว์โหดถล่มคู่แข่งเชฟยูมา ห้าศูนย์ ก็จริงแต่ว่าภาพรวมก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะเจ็ดแมตช์ก่อนหน้านี้ก็แพ้เรียบและแพ้นอกบ้านตลอดสามเกมล่าสุดเสียถึงแปดยิงไม่ได้แค่สองนะครับดังนั้นหากหมาป่าเล่นในถิ่นตามมาตรฐานของตัวเองก็น่าจะปาดหน้าคว้าสามคะแนนได้ไม่ยากนะครับฟันธงครับเกมนี้ต่อไปที่หมาป่าวูฟแฮมตันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาต่อกันที่คู่ที่สามเลยนะครับผมกับศึกเดฟเบลโพคารอบสิบหกทีมสุดท้ายระหว่างไกเซอร์พบกับเนิร์นแบกเตะกันที่สนามฟรีดวอเตอร์สตาดิโอนนะครับเวลาเที่ยงคืนผลงานย่ำแย่พอกันได้นะครับแต่ไกเซอร์อาการหนักกว่าโดยแพ้ติดต่อกันมาห้าเกมทุกรายการซ้ำแพ้คารังตลอดสามแมตช์ล่าสุดนะครับแบบยิงใครไม่ได้อีกด้วยส่วนเนิร์นแบกก็เจ๊งชัยไปสี่ในห้าแมตช์ที่ผ่านมาทุกรายการเหมือนกันนะครับโดนยิงไปสิบสามยิงได้แค่สองอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขามักจะทำได้ดีเวลาลงเล่นใน เด เอฟ เบ กับสถิติเข้าวินตลอดสี่เกมล่าสุดกดไปสิบสามตุงบ่งบอกได้นอกจากนั้นปูมหลังที่เคยมาเยือนที่สังเวียนแห่งนี้เนี่ยก็เสียท่าออกไปเพียงแค่สองครั้งจากหกครั้งเท่านั้นนะครับจัดไปครับรองไปที่เนิร์นแบกและถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต